ครับสวัสดีครับ วันนี้ อยู่ในกลางเดือนนะครับเดือนตุลานะครับ ในการทำ สร้างสวนทุเรียนที่อุตรดิตถ์นะครับ โดย อยู่ภายใต้ของมูลนิธิดร.กร สุขเกษมนะครับ จุดประสงค์ในการ สร้างก็เพื่อ ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับ เนื่องจากทุเรียนจะ มีการปลูกมากที่ จันทบุรีชุมพร แล้วก็ ระยองจันทร์ตราด นะครับ ส่วนใหญ่ จังหวัดอื่นๆจะ ไม่ได้มีการปลูกกันมากนัก แต่ปีนี้ก็มีการปลูก เป็นรายไร่นะครับโดยรวมก็ มี ความ เขาเรียกว่าการตื่นตัวหรือว่า มีแนวโน้มที่มาก หลายเท่าตัวนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ทุเรียนเนื่องจากทุเรียนมีราคาแพงนะครับ ในการปลูกก็มีการ เขาเรียกว่าวิธีการแล้วก็ ปัจจัยทุนที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยง ถ้าปลูกทุเรียนแล้ว มี การล้มเหลวหรือว่าประสบความ ตาย หรือว่ามีปัญหาแคละกันนะครับ หลังจากเราได้ปลูกมา กี่วันละ
ก็หนึ่งเดือนแล้วครับ
หนึ่งเดือน ทุเรียนหมอนทองที่ที่ปลูกนะครับหนึ่งเดือน ในแปลงดร.กร น้ำอ่างนะครับ ยู ที ที ก็คือชุดดินอุตรดิตถ์นะครับ ดินก็เป็นดินทรายเนาะ
ดินทรายผสมหินนิดๆครับ
ทรายผสมหินนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะผ่านน้ำได้ดีพอสมควร ไม่เหมือนแปลงแปลงแรกที่ ดรกรที่บ้านแก่งนะครับ อันนั้นเป็นดินเหนียวค่อนข้างที่จะมีปัญหา ทุเรียนเหลือง ได้รับน้ำเยอะ
ครับ
ฝนเพิ่งทิ้ง วันนี้เนาะ
ครับวันนี้ครับ
โอ้โห
วันนี้ก็ยังมีปล่อยๆมานิดหน่อย
ฝนมีหลายเดือนเลยเนาะ
ครับ
ก็ประสบความ เรียนรู้ เขาเรียกว่าประสบการณ์สร้างการเรียนรู้ โดยส่วนตัวแล้วขอแนะนำว่าการปลูกทุเรียนหรือว่าแตงโมนะครับควรเริ่ม ประมาณกลางเดือนนี้ กลางเดือนตุลาเนี่ย เพราะว่า ฝนจะเริ่มน้อยแล้วก็
เริ่มน้อย
จะจะทิ้งไปละ
ครับ
เดี๋ยวก็จะเริ่มหนาว
ครับ
พอเริ่มหนาวปั๊บเนี่ยก็จะมีการควบคุมน้ำได้ ทีนี้กล้าทุเรียนหรือกล้าแตงโมต่างๆเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า จะได้รับผลกระทบจากน้ำเยอะ น้อย ไม่ เหลืองไม่ไม่ชะงักนะครับที่ผ่านมาก็ชะงักพอสมควรแต่ว่า <laughs> ก็ฝ่าก็เรียกว่า ฝ่าไอ้วิกฤตหรือว่า ปัจจัยทางด้าน น้ำมาก น้ำ แสงน้อยนะครับที่ผ่านมา ก็ประสบปัญหา เพราะว่าถ้าถ้าฝนตกเยอะเนี่ยก็ การสังเคราะห์แสงก็จะลดลงแล้วก็เขาเรียกว่าออกซิเจนในดินก็จะต่ำนะครับ แต่แต่ที่รอดมาได้เพราะว่าเรามีสาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้เป็นสารเขาเรียกว่าสารเสริมนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรบปุ๋ยพรบยานะครับ ตรงนี้เป็นงานวิจัย เป็นงานวิจัยที่ อยู่ในกลุ่มของสารธรรม สำคัญที่ มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ตรวจพบ กรดอะมิโนนะครับ ประมาณสัก สิบเก้าชนิด นะครับ ปริมาณก็ ไดนามิกนะครับเริ่มต้นที่ ประมาณ หกพัน มิลลิกรัม แต่ก็มี แอสปาติก มากนะครับ ลองมาก็กลูตามิก แอสปาติกกลูตามิกนี้ก็มีผลต่อเซลล์ระดับเซลล์นะครับ ทำให้เซลล์เซลล์พืช มีการเจริญเติบโตเป็นเบื้องหลัง ในการสร้างเซลล์ใหม่นะครับ อันนั้นก็เป็นวิชาการไปนะครับ ตัวนี้ก็จะฉีดทุกวันเนาะ
ครับ
ฉีดทุกวันถ้าไม่ฉีดไม่ไหว มันทั้งแมลงทั้งโรครากเน่าทั้ง น็อกน้ำน้ำเยอะ แสงน้อยโอ้ปัญหาเยอะมากนะครับในการสร้างสวนนะครับก็จะบอกท่านผู้ชมว่า ควรแนะนำควรจะปลูกประมาณกลางเดือนตุลานะครับ หลังจากปลูกแล้ว หลังจากเวลาแล้วเราก็ขอแนะนำให้เอาแกลบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเชิดจะมีการสั่งแกลบเข้ามาอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวรอให้ปลูกแตงโมให้เรียบร้อยก่อน ที่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแตงโมเขาปลูกไปแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มมีการพัฒนา เป็นเป็นเถาเป็นแขนงเป็นดอกต่อไปส่วน ทุเรียนก็มีการพัฒนาในในการแตก แตกรากและ สังเกตจากยอดที่แตกใหม่ กล้วยไข่นั้นก็ เริ่มตั้งตัวได้พอสมควรนะครับอยู่ในช่วงอ่อนไหวอยู่เนาะ
ครับ
อยู่ในช่วงเขาเรียกว่า อาจจะตายได้อาจจะ เป็นได้ในช่วงนี้
ครับ
ในช่วงอ่อนไหวเพราะ อายุยังเป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ในการดูแลตรงนี้ก็จะมีการ เอาแกลบ ดิบ ผสม ลงไปด้วยนะครับทำให้น้ำผ่านไปได้ดีแต่ จะให้ช่างเชิดเอาแกลบโรยนะครับสักสามสามถังนะครับโรยโรยรอบ
รอบๆแล้วก็สับ
อ่าสับ ทำให้เขา รากรากชุดด้านผิวดินเขาได้ไปอยู่ใต้แกลบ
ครับ
นะครับเขาก็จะได้โตได้ดีแต่ถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยคือดินมัน จริงๆแล้วถึงแม้จะเป็นทรายบ้างเป็น เป็นหินบ้างเขาก็มีการรัดตัวสูงเหมือนกัน
ครับ
สังเกตเห็นรอยแตกนะครับ อันนี้ก็เป็นสเต็ปที่ต้องลงทุนทั้งนั้นนะครับ ที่นี่พื้นที่สี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ก็มีน้อง น้องต่อยกับแฟน
ครับ
แฟน มีการตรวจ เขาเรียกว่าดูแลเกี่ยวกับ ระบบน้ำให้น้ำแล้วก็นอนเฝ้าที่นี่แล้วมีช่างเชิด มี มี เกี่ยวกับการดูแลเรื่อง ประปา ถนน บ่อน้ำแล้วก็พันธุ์พืชโรงเรือนอาคารระบบไฟอะไรต่างๆโซลาร์เซลล์ต่างๆก็จะมี
ครับ
แผนกที่ดูแลอยู่ส่วนทีม ประจำก็เป็นทีมโดรนด้วยบางครั้งช่างเชิดก็บินด้วยนะครับ ก็ทำงานกัน ยังไม่เคยทำใช่ไหม งานด้านนี้
ครับ
ก็เป็นงานใหม่เลย
งานใหม่ครับ
หลังจากที่ทำมาหลายเดือนแล้วรู้สึก เอาอยู่หรือยังครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเอาอยู่แล้วมั้งครับ
อืม
แรกๆก็แย่หน่อย
อืม
ตอนนี้เริ่มเออฤดูแล้วก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะ
อ่าอ่า เริ่มมองว่าความต้องการของทุเรียนเขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
มองว่ากล้วย นิสัยอย่างไรแตงโมนิสัยอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการปลูกขนุนด้วยนะครับ ปลูกขนุนเพื่อ
คน
ขนุนนี่เอาไว้ล่อ พวกเขาเรียกว่า กระรอกกระแตนะครับเวลาทุเรียนออกแล้วเขาจะได้มาสนใจขนุนนะครับขนุนมีกลิ่นที่หอม แล้วก็ดึงกระรอกกระแตแต่ต่อไปแตงโมก็ยังมีปัญหาหนูอีกแหละ
มีมีครับเรื่องหนูครับ
เดี๋ยวแปลงนี้จะเป็นหนูตัวเล็ก แปลงแปลงนู้นจะเป็นหนูตัวใหญ่แปลง
ครับ
บ้านแก่งอ่ะจะเป็นเป็นหนูตัวใหญ่ กินแบบเจาะเสียหายนะครับเราก็ได้รับบทเรียนแต่แปลงนู้นจะเปลี่ยนละจะเปลี่ยนเป็นปลูกฝรั่งนะครับในในอีกหกเดือนข้างหน้า แต่แปลงนี้ก็จะป้องกันหนูตัวเล็ก ด้วยวิธีการอาจจะ ลองลองดูว่าเออ หาวิธีการป้องกัน ใช้วิธีทางทางกลเอานะฮะ ก็ไม่ฆ่าเขานะครับก็ ลองดูถ้าเขามีเยอะจริงอะไรจริงก็ทำพื้นที่ให้ วัชพืชออกให้หมดเขาก็คงจะมีมาน้อยนะครับ ก็อันนี้คือปัญหาต่อไปที่เราควรจะทำนั่นก็คือ ป้องกันหนู ส่วนระบบอื่นล็อกสเปคไว้หมดแล้ว
ครับ
ต่อไปก็สั่งแกลบก็มา เอามาปิด
ปิดพรวนรอบโคน
ปิด ปิดโคน
ครับ
ทุเรียนนะครับ นอกเหนือจากนั้นเขาก็จะได้ ไปมีผลดีสำหรับ แตงโมด้วยนะครับ ส่วน การแนะนำต่อไปก็คือ ในการควบคุมน้ำหรือว่า ควบคุมวัสดุ ปลูก หรือว่าแผนผังการทำ ในการสร้างสวนทุเรียนมันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของเจ้าของนะครับใครจะมีการดีไซน์แบบไหนก็
ครับ
ควรจะ ให้เหมาะสมแล้วก็ตัวเองชอบด้วยนะครับสำหรับสวนการเรียนรู้ที่นี่นะครับก็ เห็นว่าความสัมพันธ์ของกล้วยกล้วยไข่ กล้วยไข่นี่เขาจะอุ้มท้องประมาณเดือนเดียวแต่กล้วยอื่นเขาจะใช้เวลาสามเดือนนะครับถ้าเป็นกล้วยหอมอะไรเงี้ยเขาก็จะ เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะนานหน่อยรอผลผลิตนานเกิน อันนี้ก็ประมาณอีกสิบเดือนเขาออก เครือเดี๋ยวก็ได้ผลผลิตออกไปขายแตงโมก็ ประมาณหกสิบกว่าวันก็ มีการ ออกลูกแก่ พร้อมที่จะวางจำหน่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุนระหว่างทางเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่าย ในในกิจการเกษตรนะครับ ส่วนระบบน้ำช่างเชิด ได้ไอเดียว่าใช้ การขุด ด้วย แมคโครนะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำที่ผิวดินเขาก็จะมา
มาครับ
มา ซึมซึมเข้ามาหนุนเข้ามา
คือ จะ หนุนอยู่เลย คือ
พอพอหนุนเข้ามาปั๊บเนี่ยก็ทำให้ น้ำไม่ เก็บน้ำอยู่
เก็บน้ำอยู่ครับ คือน้ำเราไม่ขาดไม่แห้ง ปริมาณน้ำเราก็พอใช้
ค่อยๆมา
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ไปขออนุญาต ขุดบ่อบาดาลนะครับ ขุดบ่อบาดาล เสริมนะครับในยามที่น้ำ ลดน้อยบกพร่องพร่องไปเราก็นำน้ำบาดาลเข้าไปทุกวันด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับ
ครับ ในช่วงนี้ก็จะเอา ที่ ที่แปลง ตะเวทก็ทำเป็นรูปแบบเดียวกัน
ครับ
ก็เอาน้ำบาดาลขึ้นมาช่วยด้วยแต่ที่นู่นน้ำเยอะ เยอะจน เยอะ ท่วม
เยอะ เยอะ เยอะเกิน
อุปสรรคปัญหานะครับที่ที่ทำมาทั้งหมดหนึ่ง ดินนะครับ ระบายน้ำได้ ไม่ค่อยดี นะครับต้องมีการปรับโดยการใช้แกลบดิบ สอง น้ำฝนนะครับหรือฝนตกหนักมีเป็นผลทำให้ แสงการสังเคราะห์แสง มีน้อยพืชจะโตช้าแล้วก็ รากเน่าได้ง่ายนะครับ เปอร์เซ็นต์เสียเยอะไหมครับ
ที่นี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อืม
ส่วนน้อยครับตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมาก็ซ่อมไปครับประมาณสิบต้นนะครับ
ไม่เท่าไหร่ อืม
หนึ่งเดือนแล้วครับ
อ๋อก็สองพันกว่าต้นก็
ครับ เพิ่งซ่อมไปสิบสิบ
หลักหลักสิบนะครับ แนวโน้มติดไหมคิดว่าติดไหม
ติดติดครับสังเกตดูเขาก็
อืม อืม
แตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
เออ
เขาจะเปลี่ยนใบเปลี่ยนยอดขึ้นมาเลย
เออ
สังเกตเห็นเลยครับ
ต้นนู้น เออต้นนู้นแย่
นั่นนะ
ยัง ยังแตกใบเป็นใบเขียวเลยเนี่ย
ครับ ครับ
พอเป็นใบเขียวเขาก็ทำงานได้หาอาหารได้แล้ว ครับก็ มีแนวโน้ม คาดว่า ทุเรียนไม่ตายนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ในใจ
ตอนนี้ก็เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ ดูแลที่นี่นะครับเขาก็ ให้คะแนนละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับใน ประสบการณ์หรือว่าความเป็นไปได้ของผมก็คือ เขาได้ มีการแตกรากใหม่นะครับมีการแตกยอดอ่อนละ ก็สามารถที่จะทำงานหรือว่าเจริญเติบโต มากขึ้นนะครับหวังว่าสามปีคงจะได้เห็นลูก
ครับ
นะครับ <laughs> จะได้เป็นที่ประโยชน์สำหรับ คนที่สนใจ
ครับ
ในการปลูกทุเรียนเป็นการค้าเป็นธุรกิจหรือว่าปลูก ที่บ้านปลูกทำไมตาย บ่อยอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยก็จะจะจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่ที่ที่เขาทำอยู่โดยมาดูตัวอย่างเป็นต้นแบบนะครับสำหรับ สำหรับวันนี้ก็ชื่นชม ผลิตภัณฑ์เนาะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เป็นธรรมชาติแต่เขาทำหน้าที่บทบาทได้อย่างครอบคลุมนะครับ หนึ่ง ปุ๋ยไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
สอง เอ่ออะไร ยาฆ่าแมลง
สารเคมีทุกอย่าง
ยากำจัดโรค
ครับ
ราไวรัส ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
ครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือเรา นำเสนอสิ่งใหม่ เราได้เรียนรู้การเกษตรมาหลายสิบปี เราพบว่าเราหลีกเลี่ยง ได้เราใช้น้อยได้ โดย สร้างให้เห็น ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาโดยการลง YouTube ดอกเตอร์กร สุขเกษมนะครับ วิธีการเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือผู้บริโภคก็ สบาย
สบายใจ
สบาย
ไม่
สุขภาพนะ
ไม่มีสารตกค้าง
คนคนดูแล
ครับ
สุขภาพก็ดีไม่ไม่ ไม่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
ไม่ แพ้สารเคมีเพราะว่าไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้บ้าง เป็นแร่ธาตุนะครับหลักวิชาการนะครับ อาจจะใช้บ้างเป็นบาง เป็นบางครั้งแต่คงไม่ถึง หนึ่ง พี พี เอ็ม ไม่มากเลยนิดเดียวเอง อาจจะมีบ้างนะครับแต่โดยหลักๆแล้วเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับตัวเดียวพ่น ทางเดินหายใจก็สะดวก สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในน้ำในดินดินก็ดีด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี้ไม่ได้มีการฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้มีการฉีดยากำจัดโรคนะครับ ไม่ได้ มีการใส่ปุ๋ยเคมีมากเท่าไหร่เราต้องใช้คำว่ามีแร่ธาตุ บ้างในในในจังหวะในในบางช่วงแต่เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุน นะครับถือว่าเป็นการลดต้นทุนให้เกษตรกรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมีการติดต่อทางหน่วยงานราชการจะขอ อนุญาต หรือว่าจดแจ้งเป็น แตงโม ปลอดภัย GAP ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อที่ อุตรดิตถ์ เขต เขตนี้คงจะอยู่ที่ลับแลนะครับเดี๋ยวจะมีการ ทำเรื่องเข้าไปนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าแตงโมนี้ปลอดภัยจริง
ครับ
เป็นประโยชน์จริงลูกเล็กเด็กแดงหรือคนเฒ่าคนแก่ รับประทานไปก็เป็นประโยชน์ไม่ มีปัญหาทางด้านสารเคมีเป็นตัวอย่างที่ดีครับสำหรับวันนี้ก็ช่างเชิด ชื่อจริงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเดียวนี่แหละครับ ชื่อเชิดเนี่ยแหละครับ
เชิด นามสกุล
ริมผาครับ
เชิดริมผานี่ก็เป็นคน ถือถือได้ว่าเป็นคน น้ำอ่างนะครับเขตอุตรดิตถ์นะครับเป็นคนพื้น ทางเราวันนี้ผมดรกรสุขเกษมนะครับถ้าติดต่อเกี่ยวกับหาข้อมูล ติดขัดอะไรที่จะสร้างสวนทุเรียนทำไมทำไม่ได้สักทีหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับก็ ในอินเทอร์เน็ตก็คงจะเห็นกันเยอะนะครับใน รูปแบบของ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับก็พิมพ์เข้าไปว่าดรกรสุขเกษมก็จะขึ้นมานะครับ ท้ายนี้ก็ ในนามของประธานมูลนิธินะครับ แล้วก็เป็น ผู้บริหาร บริษัทอิมูนซินยีนะครับเป็น งานวิจัยที่มีประโยชน์สำหรับ บ้านเมืองเรานะครับก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ ก็ รายงานจากอุตรดิตถ์นะครับเขตน้ำอ่างครับ
ครับ
สวัสดีครับ